เรือหรือรถ ปิงควายด้วย
ปลาข้างดำ
ปลาหมอคางดำหรือเปล่า สาวลาวตกเบ็ดนะคะพี่ สาวลาวตกเบ็ดค่ะ เกิดยังขึ้นกับหนู ไปประกันตัวหนูด้วยนะคะ กินแล้วเจ้าบ่ถอนหมวกบ่บ้านเฮาคลั่มในบ้านเฮานะ
ที่ได้ครับ
มากินก๋วยเตี๋ยว ตามมาเริ่มเลยหนูกำลังจะมาเก็บผักบุ้งเนาะ หนูได้ยินเสียง อุ้ยหลบหลบหลบก่อนดีกว่า สินค้าส่งออกของลาวกะ เท่าที่หนูฮู้หนูก็บ่ฮู้ว่ามีหยังแหน่ส่วนไทยไม่รู้อะไรบ้างเยอะแยะ แต่ที่แน่ๆคือกะลาวกะนำเข้าจากไทยเนาะ สบายดีพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศพอๆกันคือเก่าสาวลาวคนเดิมเนาะมื้อนี้สาวลาวสิพากันไปคลองเนาะหลังจากที่มาถ่ายคลิปเรื่องผักบุ้งกับป่าเนาะว่าป่ามันหลายบัดนี้มีพี่ๆแนะนำมาว่า ไปหาได้เลยเนาะไปตกเบ็ด หรือใส่ใส่หยังก็เออบ่แม่นตกเบ็ดหรือ หรือว่าอันหว่านแห อีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรด่างเหรอ
ใส่ดา
ใส่ด่างเฮาบ่มีดอกแต่ว่าเฮามีเบ็ดอยู่เนาะเดี๋ยวเฮาสิลองไปหาเบิ่งก่อนเฮาสิไปใส่เบ็ดเนาะเฮาต้องไปถามอ่าป้าหรือผู้ใดอยู่ที่อยู่แถวนั้นว่าหาได้แท้บ่เนาะเพราะว่ามีพี่ๆแนะนำมาหลายคนมากว่า ให้ลองไปหาได้เป็นคลองสาธารณะเขาไม่หากันหรอก เขาเบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอะหากินได้ จะได้ประหยัดค่ากับข้าวผักบุ้งผักบุ้งกุ้งปลาหอยคลองสาธารณะหากินได้หมดแหละ เขาไม่หวงหรอก อันเดี๋ยวหนูสิไปใส่ลองเบิ่งเนาะถ้าถ้าเกิดหยังขึ้น พี่ๆไปประกันตัวหนูด้วยนะคะผู้ใดแนะนำมาอันหนูเฮ็ดตามเลยเด้อค่ะเด้อถ้าเกิดหยังขึ้นกับหนู ไปประกันตัวหนูด้วยนะคะ <laughs> แต่มื้อนี้เฮาก็ยังบ่ลืมเนาะ
ยังเบิ้ง
ได้ลูกชิ้นเนาะได้ลูกชิ้นมาอันฝากเจ้าถิ่นเพิ่นได้ยินเสียงอยู่เดียว แต่ว่าเฮายังย่างบ่ฮอดพู้นมื้อนี้มีอุปกรณ์มาพร้อมเนาะเขาเรียกว่าอะไร เอาไปเกี่ยวผักบุ้งแล้วก็อันนึงเฮ็ดสายเบ็ด ได้บ่ได้บ่ฮู้เนาะลองเบิ่งทุกคน อันนี้เฮาไปถามมาแล้วเนาะสอบถามมาเรียบร้อย หาได้ หาได้เลยค่ะ ไม่มีใครหวง
ปิงเยอะ
แต่ว่าปิงเยอะมากนะเขาบอกว่าอย่างนี้ โอ้ยหนูก็สิเป็นจังไดล่ะคะหนูย่านปิงเนาะเดี๋ยวได้ยังเอาอันนั้นเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ลองเบิ่ง
ไม่ได้เอาหายมาก่อนตัวนี้
อ่า น้องน้องน้องกินลูกชิ้นไหมอ่าจำพี่ได้ไหม เดี๋ยวจักรยานข้ามคลองเดี๋ยวเอาอันนี้ให้น้องหมาก่อนเนาะกินลูกชิ้นเร็ว อ่ะ อ่าจำได้แล้วใช่ไหมคะ อุ้ยร่วง นี่นะ คนละอันนะ <laughs> ขอโทษนะคะน้องอ่ะเออ นี่พี่พี่ผูกมิตรผูกมิตรได้แล้ววันก่อนเราให้น้องตัวนี้แหละจำได้อยู่แต่น้องตัวนี้ กระดิ่งหางเอาอีกอ่ะคนละลูกเดี๋ยวไปเผื่อน้องฝั่งนู้นด้วยอ่ะ <laughs> มาเร็ว อุ้ยรถมารถมารถมาน้องกลัว อ่ะไม่ต้องกลัวพี่นะเดี๋ยวพี่วางไว้ตรงนี้ เราจำกันได้แล้วนี่ เราเคยให้กันแล้วไปแล้วนะ ข้ามไปฝั่งนู้นก่อนถ้าเหลือ ถ้าไม่มีใครกินฝั่งนู้นเดี๋ยวกลับมาพี่จะเอาให้น้องอีกนะ ไม่ผูกมิตรเรียบร้อยแล้วทุกคน สองตัวพี่พี่ หนูกำลังชีอันพากันมาหาเนาะ กำลังว่าจะมาเก็บผักบุ้ง คลองเดิมเรา วันนี้ทำไมมันเตียนจังเลยอะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงเครื่องอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เครื่อง เครื่องสูบน้ำหรือว่าเรืออ้าเจ้าถิ่นมาแล้วฝั่งนู้นเนาะ เห่าเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูกำลังอันสงสัยว่า หนูจะหาได้บ่ เนี่ยหนูได้ยินเสียงเครื่องอยู่เขาสูบน้ำหรือเปล่า อย่าบอกนะเพิ่นกำลังมาหลอกคลองอยู่เนาะ หนูกำลังจะมาเก็บผักบุ้งเนาะ หนูได้ยินเสียง อุ้ยเขาลอกคลองแล้วพี่พี่ ก็เอิ้นว่าลอกแล้ววะอัน ขณะเฮือกำลังตัดมาเลย หนูว่าจะมาเก็บค่ะพี่ๆทันไหมไม่ทันแล้ว โอ้ยเสียดายเด้เนาะ เป็นเหมือนที่อันพี่ๆแนะนำมาเลยว่าอัน อยากเก็บก็เก็บเนาะหอนยามอัน พระเจ้าก็สิมาหลอกมาตัดออก วันนี้ไม่ทันนะคะ อ่าในระหว่างที่มี มอเตอร์ไซค์ผ่านมา เขาก็หยุดก่อนนะคะ มาแล้วมาแล้ว เก็บบ่ทันแล้วค่ะ หน่วยกำจัดวัชพืชใช่ไหมคะ หลบหลบหลบก่อนดีกว่า เดี๋ยวเศษหินเศษไม้กระโดดกระดินกระเด็นกระดอนมา โดนเรามา อืมเกิดมาครั้งแรกก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละกับตาเลย เป็นแบบนี้นี่เองเนาะ ตอนแรกหนูก็นึกว่าเป็นผักผัก
ตัดหญ้าในคลอง
ตอนแรกหนูก็นึกว่าเป็นผักบุ้งปลูกเนาะที่ไหนได้ผักบุ้งธรรมชาติเนี่ยถึงเวลาเขาก็มา เอ่อ ตัด เนี่ยพี่เขาถ่ายคลิปส่งงานนะมั้ง โอ๊ตว่าได้เก็บ นี่นะคะ เรือ เขาเรียกเรืออะไรก็ไม่รู้ เป็นเอิ้นเรืออีหยังกับบ่ฮู้แล้วค่ะเนาะมีผู้ใดอันฮู้กะมาตอบ คอมเมนต์ได้นะคะ ผู้ใดฮู้ว่ามันคือ เรืออีหยังก็ คอมเมนต์ได้นะคะพี่ๆตอบโน้นในเด้อเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อตอนแรกหนูนึกว่าอันนี้คือเป็นผักบุ้งแบบผักบุ้งปลูกที่แท้ผักบุ้งธรรมชาติใช่ไหมคะ
ธรรมชาติ
อ๋อค่ะ
เก็บเก็บกินได้ใช่ไหมครับ
ได้ได้
ปลาเหรอครับปลา
ฮะ
ปลา
ปลาหาได้ไหมคะ
ปลาหาได้ไหมครับ
ได้ได้
อ๋อนี่นะคะพี่พี่
แต่ผักบุ้งแบบนี้มัน เวลากินมันจะถ่ายท้อง
อ๋อ
อืมนี่นะคะ
ถ้าคนธาตุธาตุเบาๆอ่ะโอ้โหมันถ่ายน่าดู
ขายน่าดูอ๋อเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะน้ำ
อืม เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเขา เมื่อก่อนเขาก็กินกันนะแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรไม่รู้
ครับ
ลุงเนี่ยกินกินเข้าไปนะโอ้โหมันถ่ายน่าดู ไม่กล้ากินเลยอ่ะ
อ๋อครับไม่น่าถึงคนเขาก็ไม่ไม่ค่อยเก็บเนาะ
มันก็มีเก็บขาย
อ๋อครับ
หญ้า
อ๋อวันเอกตัดหญ้าอ๋อครับขอบคุณครับลุง
ครับ
ว่าผมก็ไม่เคยเห็นผมก็คิดว่าอ๋อกลัวเป็น ผักบุ้งปลูก
ผมไม่แดกตัดอยู่ในคลอง
ครับ
นี่นะคะ
มีป้าคนนู้นเขาบอกว่า มีปิงใช่ไหมครับ
ฮะ
ปิง
จริง
เอาปิง
นี่ <laughs> นี่เด้อพี่น้องทุกคน
เนี่ยบางทีขับขับเรือไปนะมันบอกบอก หาปลาในตัวเบลอเลย
โอ้
ไฟ
ปิงควายด้วย
โอ้
ไม่รู้ใครมันปล่อยมาเมื่อก่อนไม่มีหรอก
น่ากลัว อ้าวแล้วครับ
ลงลงพักเดียวเด็กได้เยอะแล้ว
ประเทศไทยดีทำได้เนาะ ประเทศไทยมีงบเยอะนะคะ แม้กระทั่งผัก วัชพืชเขาก็ยังตัด มีหน่วยงานตัดทำความสะอาดนะคะ เพื่อความ เอ่อสะอาดและก็น้ำไหลเวียนดีนะคะ จากที่เฮามาส้มหลายมือหลายวันผ่านไปเนาะมื้อนี้ตั้งใจมาว่าสิมาเก็บผักบุ้ง เรือตัดไปแล้วค่ะพี่ๆ เมื่อกี้ลุงสอบถามลุงแล้วลุงบอกว่า เขาไม่ค่อยกินกันนี่เนาะตอนแรกนึกว่าผักบุ้งอันปลูกมื้อนี้มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ มีลุงเขามาตัดไปแล้วนะคะแผนกรับผิดชอบทำความสะอาดคลองนะคะ เหมือนพี่ๆแนะนำมาเลยว่าถึงเวลาเขาก็ตัดตัดจริง ๆ ด้วยค่ะ ว่าสิสิได้เก็บ ตัดไปเรียบร้อยค่ะ ปลาก็ยังมีอยู่เนาะแต่ว่าว่าสิมาใส่เบ็ดนำคือพี่ๆแนะนำมาเนาะ บัดนี้คือเฮือมากวนแล้วอันปลามันสิมากินเบ็ดอยู่บ่บ่แม่นมันปบเขาดงเบิดแล้วบ่เนาะมันย่านมันตกใจว่าหันเสียงเฮือบลึมๆๆๆ สรุปแล้วเฮาสิได้หยังบ่เดี๋ยวเฮาแต่ว่ามาแล้วเฮาก็สิลองเบิ่งเนาะทุกคนถามแล้วว่าปลาก็หาได้แต่ว่ามีปิงเยอะมากนะคะ ลุงเขาบอกว่าบางทีตัดตัดอยู่เนี่ยตรงหางปลาใช่ไหมเขาเรียกหางปลาเรือใช่ไหมนั่นน่ะปิงควายด้วยนะคะพี่ๆแค่ว่าข่อยก็ขนลุกแล้วค่ะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยว มาลองรุ่นเบิ่งเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นตัดฮอดไส ตัดถึงนู้นหรือเปล่าคะชุดคลองหรือเปล่าเดี๋ยวสิลองขี่จักรยานไปเบิ่งเนาะอุปกรณ์อิหยังเฮาเตรียมมาเรียบร้อย <laughs> โอเคไปไปเบิ่งเลยทุกคนหลังจากที่เรือขับผ่านไปแล้วเนาะตัดไปเรียบร้อยแล้วก็คลองหมองนี่ก็สิกว้างขึ้นเยอะเนาะ เดี๋ยวได้ปลายังบ่อนอยู่เดี๋ยวเฮาสิลองอัน ใส่เบ็ดลองเบิ่งเนาะทุกคนได้หยังก็เอาอันนั้นแต่ว่า ผักบุ้งนี่ ลุงแนะนำมาแล้วว่า มัน มันกินแล้วอยากท้องเสียเนาะ อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าเป็นกันหมดทุกคนหรือเปล่าอันนี้ลุงบอกบ่กล้าขี่น้ำดอกเบิ่งแน่จักมีหยังอีลุงตุงนั่งเนาะ ทั้งไม้ทั้งหยังตกลงไปนี่อัน บ่คุ้มเนาะปิงหลายซ้ำ <laughs> เดี๋ยวย่างเอาสิปลอดภัยกว่าเนาะมื้อนั้นอันคลองแคบๆเนาะมื้อนี้กว้างเลยคลองหายไปหมดเลยผักบุ้ง บ่ได้ถามเพิ่นเนาะว่าเพิ่นมาอันเดือนละจักเทื่อเนาะ ที่เรือผ่านไปแล้วเนาะ เศษผักเศษหญ้าที่ตัดแล้วนี่ปลาก็พากันขึ้นมากินเนาะ ผักบุ้งก็เป็นอาหารปลานะคะ หอยหอยลอยเต็มเลยอ่ะพี่ๆ เต็มคลองเลยน่ะอ้ายเห็นบ่หั่น น่ะ
หอย
หอยเชอรี่เนาะหลายเลยเศษผักอันนี้ก็คือปลาที่ได้กินเป็นอาหารเนาะ
เป็นอะไรว่าสิมาจับปลา
อันจับปลาน่ะบ่เป็นปัญหาเนาะปัญหาคือตั้งใจว่าสิได้มาเก็บผักบุ้ง ตัด ตั้งใจว่าสิมาเก็บผักบุ้งเนาะ ได้จากกำจากใดเอาไปเอามา <laughs> ผักบุ้งตัดไปแล้วบ่เป็นหยังเนาะแต่เฮาบ่ได้เอาอันนั้นมามามาเอามามาเอาหอยเครื่องบินเนาะ ไปแล้ว ปลาก็ยังบ่อนอยู่ ลองลองใส่เบ็ดเบิ่งบ่
เออว่าจะลองสเก็ต
อยู่หม่องนี้แหละ จะได้เหยื่อหยังมา
เดือน
ขี้กระเดือน อุ๊ยขี้กระเดือน ขี้กระเดือนคือหยังบัดชีวาอีกแล้วเนาะ ไส้เดือนค่ะพี่พี่
กี่กระเดือน
ใช้เบ็ด
เอาก็ยังบ่
อุ๊ยพี่พี่
ปลานิ่นโอ้ถือจงใจถือตัดนะ
เอาหนาสิโดนไอ้เครื่องใบมีดตัดเนาะทุกคนเห็นไหมคะ ลองเคลียร์เบิ่ง อุปกรณ์ไอ้นั่นผักบุ้งเราโอ้แม่นอีหลีเนาะ
ตัด
จึกตัด เอานี่บ่เป็นเหยื่อแม่นบ่ปลานิลน่ะ
ปลาข้างดำครับ
ปลาหมอคางดำหรือเปล่า ข้างข้างคูคลองก็จะมีไอ้ต้นกล้วยคือกันกับอันฝั่งนั้นเนาะ แต่หนูสังเกตได้ว่า เขาบ่ค่อยตัดบ่หัวปี หัวปีไอ้ หัวปีกล้วยกล้วยหอม หัวปีกล้วยหอมกินได้ไหมคะพี่พี่ หนูบ่เคยหูเนาะบ้านหนูมันบ่ค่อยมีกล้วยหอม กินได้ไหมคะ อันนี้สงสัยมันหกเพิ่นปล่อยยาวแล้วเพิ่นบ่ได้มาตัดเนาะ คงรอให้มันแก่กว่านี้พุ่นแหละเพิ่นจะสิได้มาตัด เจ้าเจ้าของสวนเพิ่นเนาะ นี่นะคะ พี่ๆพูดถึงเรื่องเอ่อประเทศไทย ในน้ำมีปลาในนามีข้าว มีสวน มีพืชผักธัญพืชหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ นี่ กล้วยเขาก็ส่งออกนะคะ มีพี่ๆท่านหนึ่งคอมเมนต์มาว่า เออ ไทยส่งออกตั้งแต่ ตั้งแต่ผักยันยันยังเกาะ ยันรถถัง ใช่ค่ะเนาะ อัน แมนอีหลีเพิ่นเพิ่นส่งออก ส่งออกตั้งแต่ผักยันอีหยังหลายๆอย่างเนาะบ่ว่าจะเป็นเครื่องใช้เครื่องอุปโภคบริโภคเนาะ ปุ๋ยเคมีอย่างเช่นลาวเฮานี่ก็นำเข้าจากไทยเนาะแล้วก็ อาหารการกิน อาหารการกินตั้งแต่ ผัก เนื้อสัตว์แช่แข็งอาหารแปรรูปเครื่องปรุง หลายๆอย่างเนาะโดยเฉพาะผงชูรสเนาะบ้านเฮานี่ขาดบ่ได้เนาะยามอยากกินตำบักหุ่งก็ต้องใส่ผงชูรสเนาะชาติมันบ่แซ่บ นี่นะคะสวนกล้วย มีพี่ๆถามมาว่าบ้านเจ้าบ่มีคลองบ่ อันหนูบ่ฮู้ว่าหม่องอื่นนั่นมีหรือบ่เนาะอยู่บ้านหนูนั่นแต่ว่าตัวในบ้านหนูเอง มันอยู่สูงเนาะมันแห้งแล้งเฮ็ดนาได้ปีละครั้งก็คือ หน้าหน้า นาปีเท่านั้นถ้าเป็นหน้าปังเฮ็ดบ่ได้เนาะ เฮ็ดได้แต่หน้าปีแล้วก็เฮ็ดสวน สวนสวนมันสำปะหลัง สวนอ้อยเนาะ แต่ว่าอันว่าเรื่องสินค้าส่งออกของลาวกะ เท่าที่หนูฮู้หนูก็บ่ฮู้ว่ามีหยังแหน่อย่างอื่นเนาะแต่ที่ฮู้ๆก็คือ มีมันสำปะหลัง มีมันสำปะหลังส่งมาไทยแล้วก็น่าจะส่งส่งไปจีนบ่บ่แน่ใจแต่นั่นแหละ และและสินค้าอย่างอื่นก็บ่ฮู้เนาะว่ามีหยังส่งออกแหน่แต่ว่าที่แน่ๆก็คือ สินค้าเกษตรกรรมที่ส่งออกของลาวนะคะ อย่างอื่นหนูก็ไม่รู้ แต่ว่าที่หนูฮู้ก็คือมันสำปะหลังเนาะเพราะว่าบ้านหนูก็ปลูกอยู่ นี่สวนไทยไม่รู้อะไรบ้างเยอะแยะ แต่ที่แน่ๆคือกะ ลาวกะนำเข้าจากไทยเนาะโดยเฉพาะ เครื่องเอ่อ อิหยังก็ ทุกอย่างอะ อุอุปกรณ์การเกษตร ปุ๋ยเคมี แล้วก็เอ่อบ่ว่าสิเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเนาะบ่ว่าสิเป็นเครื่องอยู่ของกินเนาะ นั่นแหละค่ะพี่ๆเตรียมอุปกรณ์พุ่นเนาะ
อุปกรณ์เนาะ อุปกรณ์ตกเบ็ดบ่
อุปกรณ์ ตกปลา เนี่ยปลาก็ยังลอยอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวหนูก็สิลองเบิ่งเนาะ
นี่แบบนี้เนาะ
นี่นี่นี่บอนอยู่มันสาวลาวตกเบ็ดนะคะ พี่สาวลาวตกเบ็ดค่ะ
แบบนั้นสิ
<laughs> ต้องอยู่นิ่งๆบ่
เออก็อยู่นิ่งๆกับปวดไว้ให้ ฟองจุ่มลงว่ะ
อ๋อ
เออ
อู้ต้องนั่งแบบนี้เหรอ
ต้อง
อย่าว่าซั่นว่าซี่เด้อเนาะอันหนูเป็นคนบ้านนอกกับแมนอยู่แต่ว่า หนูบ่ค่อยได้ไปใส่เบ็ดหาปูหาปลาเนาะ ใหญ่มากอะ อายุสิบสามปีก็มาพี่แล้วเนาะ คือเงียบแต่ละ
จุ่มลงให้ฟองมันลอยเหรอ โอ้ย
เคยเคยอันคือหาปลาอยู่บ้านสมัยยังน้อยก็เฮ็ดแต่อิหยังก็สะดุ้งอ่ะ ตกสะดุ้งน่ะ
สะดุ้ง
อ้าวบ้านเฮาเอิ้นสะดุ้ง
บ้านทางนี้เขาก็ยังยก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 โตง
ทางนี้น่าจะเรียกว่ายกยอนะคะ ฝั่งเนี้ย
ยกยอ
น่าจะเรียกว่ายกยอ อ่านั่นน่ะไพ่มันมาแล้วบอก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  มีหยังนอกจากว่างู
เอ๊ะนี่กำลังมา
มันบอดอยู่หมองหัน มานะแม่
โอเคยัง
คิดได้กินอยู่บ่
เสียงดังตลอด
เอ้ามันเกี่ยวหยังป่ามีหูจะบ่อยู่ในน้ำ
เอาก็ต้องนิ่งๆแล้วอะ
<laughs> ปลามีหูจะบ่อยู่ในน้ำ
ลอง ลองใส่ใส่เดือนลองเบิ่งว่า
ไม่เอาอ่ะหนูย่านขี้กระเดือน <laughs> ว่าเลดไปสักพักหนึ่งถ้าบ่มีหนูกะสิ เออมันต้องนั่งแบบนี้ต้องใจเย็นๆแบบนี้บ่ อ่ะนั่งตากแดดนี่ ลองเบิ่งเนาะคันบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง โอเคเดี๋ยวถามมันถือปลาจังสิถ่ายเนาะ จันเบ็ดเบิด นี่ บัดบ่อนคือหลายหลายตอนบ่อนน่ะบัดมาใส่อันเบ็ดคือบ่บ่ตีงบ่เติงนี่หยังเลยคือว่ามันถือ ถือกวนน้ำปลามันตกใจบ่มันก็เลยแบบ พากันไป หลีแหละบ่มีอารมณ์อยากกินหยังเลยโป๊บก่อนทุกคนหอยเชอรี่หลายหลายแต่บ่ได้เอากระชอนมาเนาะน่ะลอยไปเต็มเลย อัน พ่ออัน เขาอันเพิ่นมาตัด ตัดหญ้าตัดผักบุ้งไปแล้วเนาะจึงฮู้ว่าน้ำมันไหลไปทางนู้นนะคะเพิ่งรู้นะว่าน้ำมันไหลไปทางนู้น ตอนแรกน้ำมันนิ่งมากนึกว่าเออว่ามันไม่ไหลเนาะ ที่ไหนได้ตอนนั้นมันมันติด ผักติดหญ้าเนาะติดวัชพืชมันก็เลยบ่ไหลบัดนี้มันไหลโอ้ยเสียดายเดี๋ยวบ่ได้อัน เอากระชอนมาตักหอยเนาะหอยหลายหลาย ระหว่างหอยกับปลานี่ สาวสาวลาวบอกเลยว่าสาวลาวมักหอย <laughs> มักหอยหลายกว่าปลาเนาะ ตามเนี่ยพอดีเอาไปอัน คันเฮาได้มาแล้วเฮาสิไปแช่น้ำไว้ก่อนเนาะแช่น้ำไว้ให้มันคายอิหยังสกปรกออก แล้วเฮาก็จังสิเอามา ต้มแล้วก็ ก้อยหรืออัน ใส่ตำบักหุ่งเนาะเฮ็ดเมนูแบบลาวๆเนาะบรรยากาศมื้อนี้ก็โอเคอยู่เนาะบ่ร้อนปานใดแดดแดดแน่บดแน่แล้วก็ มีลมพัดลมโกกเนาะพี่ๆแต่ว่า เฮายังบ่ได้ปลาจักโตเนาะหลังจากผ่านไปหลายนาทีละเบิ่งทรงแล้วคือสิบ่มานดอกครึ่งชั่วโมงผ่านไปเนาะยังบ่ได้พอโตเบิ่งแล้วคือสิบ่ได้กินเป็นได้อ้ายสิได้กินอยู่บ่คือมิดจิลีเนาะเปลี่ยนเหยื่อแล้วเหยื่อหมูก็แล้วเหยื่อไส้เดือนก็แล้วยังมิดจิลีอยู่นะคะพี่ๆ
ตกใจเขาเจ้ามันตัด
สงสัยตกตกใจที่เขามาตัดเอ่อตัดหญ้านะคะ ไม่มีอารมณ์กินแล้วเขาบอกคันเว้นนั่นนี่ก็สิได้กลับแล้วเนาะทุกคนหมาอยู่บนสะพานเดี๋ยวจะได้เอาเอาลูกชิ้นให้น้องเนาะแต่ว่าน้องจะกินหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันอันนั้นน่าจะเป็นเจ้าของนะวิ่งตามหลังกัน อันนี้หมาน้องหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ทางนี้เป็นที่ส่วนบุคคลหรือว่าเดินไปได้คะ
ก็เดินไปได้นะคะแต่แค่ปกติเขาจะไปเดินฝั่งนู้นมาก
เขากลัวหมา
อ๋อเขากลัวหมาใช่ไหมคะ
หมามันเขาไม่ได้กลัวค่ะมันแล้วแต่บางคนว่าจะกล้าเข้าหรือเปล่าเพราะหมาที่นี่ไม่กัดค่ะฉีดยา
อ๋อ
อ๋อถามแล้วนะคะ ฝั่งนี้เดินไปได้ แต่ส่วนใหญ่เขาจะไปฝั่งนู้นมากกว่าเขาไม่ค่อยเดินถามน้องเขาแล้วค่ะเมื่อกี้น้องบอกว่าไม่ต้องกลัวเอ่อหมาแต่ละตัวนี่ฉีดวัคซีนทุกตัว แต่เราไม่ได้กลัวหรอกว่าฉีดวัคซีนเอ่อหรือไม่ฉีด แต่เรากลัวเจ็บมากกว่าค่ะ <laughs> เขายันเจ็บเนาะถ้าถือกัดมา <laughs> โอเค ไม่ใช่พื้นที่ส่วนบุคคลหรอกค่ะ ไปได้น้องบอกว่าเดินได้
มาเร็วมาเร็ว
<laughs> มากินลูกชิ้นเร็ว มามามาหมามีเจ้าของค่ะอันนี้เราว่าแค่จะมาผูกมิตรเฉยๆ แต่เราก็ยังกล้าๆเก่งๆอยู่แต่ฝั่งนู้นเรียบร้อยแล้วผูกมิตรเรียบร้อยไม่กลัวฝั่งนู้นฝั่งนี้ยังไม่ไว้ใจเท่าไหร่ค่ะ นี่นะนี่แหละเนาะค่ะเนาะบรรยากาศริมคลองมื้อนี้ก็ว่าสิพากันมาอันหาปลาเก็บผัก สรุปบ่ได้หยังพออย่างค่ะบ่ว่าสิเป็นปลาหรืออันผักเนาะผักก็ตัดไปแล้วปลาก็ตอนแรกมันก็บอนดีมากเลยนะคะ แต่แต่พอเรา มันก็บอนดีหลายเนาะค่ะเนาะแต่พอมาตกแล้วก็บ่ได้พอโต ไปหาซื้อเอาก็คือสิง่ายกว่าค่ะพี่ๆโอเคเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายแค่เออมาถ่ายบรรยากาศริมคลองให้เบิ่งคือเก่าเนาะขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่แนะนำหอยก็ไม่ได้ ผักก็ไม่ได้นะคะ ที่พี่ๆทุกๆท่านแนะนำมาว่าไปหาปลาเอามาตากแห้งหรือเอาไปขายก็ได้
เดี๋ยวก็สิได้ละ
อย่าว่าแต่ขายค่ะพี่ๆสิกินก็ยังไม่ได้ว่าโตสรุปแล้วก็คือไม่ได้อะไรสักตัวบอแบนะคะถามว่าปลามีเยอะไหมเยอะแต่มันไม่กินเบ็ดหรือว่าเราเข้าใส่เบ็ดบ่เป็นมั้งคะเนาะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มันมาถ่ายบรรยากาศริมคลองคือเก่าว่าสิมาใส่เบ็ดให้เบิ่งเนาะสรุปแล้วบ่ได้พ่อโต พี่ๆมีความคิดเห็นยังไงก็แสดงลงใต้คอมเมนต์ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะอ่าฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์และติดตามให้สาวลาวในเด้อเนาะไว้เจอกันคลิปหน้า
เพียงสำ
สบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาหูยยังหลายแต่สิกินเบิร์ดบอนี่
โครงไก่
อุ้ยอ้ายกินให้เบิร์ดเด้ออ้ายเฮาบ่ปรุงดอก อือหือ หาปลาบ่ได้หาผักบ่ได้หาหอยบ่ได้เนาะมากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวชามมาเริ่มเลยค่ะพี่ๆ นี่ชามบักใหญ่เนาะ แล้วก็ซื้อของไปฝาก เอ่อพี่พี่พี่ที่อยู่บ้านด้วยเนาะ นี่ก็คือวันหยุดหนึ่งวันของสาวลาวเนาะ ไปหาปูหาปลาบ่ได้ มากินก๋วยเตี๋ยวนี่แหละมื้อนี้ พักผ่อนหนึ่งวันเนาะ
ผมเองเลย
เจ้าสิกินเบิร์ดอยู่บ่อ้าย กินเบิร์ดแท้บ่
ผมก็จะตรวจ
โครงไก่หนึ่งตัว
ผมก็จะตรวจกับข้าม
คุณบอกว่าบ่เบิร์ดแต่ถ้วยกับซ้ำเนาะ
ไก่เป็นโค้ง
จักโครง
โค้ง
อืมเบาลาวกินโครงไก่เบิดโต พ่อบ้านพากินพาเลาะนี่แหละเนาะ ไปกับพ่อบ้านพากินพาเลาะก็จะปานประมาณนี้นะคะ มีพี่ๆถามมาว่าเอ่อ อันเรามีซองบออัน อันอ้ายอันนี้เนาะ ที่ไปกับหนูน่ะ มีเด้อค่ะเด้อเนาะก็คือช่องพ่อบ้านพากินพาเลาะนะคะ เขาเช้าเขาเที่ยงร่วมกันเนาะ
แซ่บ
แซ่บบ่ อ้ายอ้าย เจ้ากินแล้วเจ้าบ่ถอนหมวกบ่ บ้านเฮาคาร่ำในบ้านเฮานะ
มีอะไรครับ
<laughs> เกิดเหตุฉุกเฉินนิดหน่อยน้ำแข็งลง มากินก๋วยเตี๋ยว ตามมาเริ่มเลย ฮะ บอกไม่ตั้งไว้นี่ก็ได้ โอ้ยโครงไก่เบิดโตเลย เมื่อหนาสิ สิบ่เฮ็ดแบบนี้อีกแล้ว บ่ฮู้เนาะครั้งแรกบ่เคยมานั่งกินอยู่นี่จ้าเทื่อ ของสโมสรกอล์ฟเนาะ นึกมีก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ห้วยสั่งโลดถ้วยไผถ้วยมัน กินเบิดบ่ เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ใส่โครงไก่ดีกว่าเนาะ จานเอาไว้ใส่โครงไก่ดีกว่า อือหือ พี่พี่ เบิดอยู่แล้วแหละแต่ว่าโครงไก่สิเบิดหรือบ่คันบ่เบิดเฮาสิใส่ถุงเมื่อ ไว้กินอยู่บ้านเนาะ <laughs> สิเป็นหยังเขาซื้อแล้ว บ่ได้ปรุงดอกเดี๋ยวชิมเบิ่งก่อน อื้อหือ แซ่บแซ่บแซ่บ มาค่ะพี่พี่ มื้อเช้ามื้อเที่ยงด้วยกันนะคะ ไปหาปลาก็บ่ได้ปลาเนาะ สรุปแล้วมากินก๋วยเตี๋ยวโครงไก่นี่นะ อืม น้ำก๋วยเตี๋ยวพ่อบ้านโค้งมาใส่แก้มไปเนาะ อืม อาจสิมุ่มมามเลยเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าหิว บ่ฮู้ผู้ใดเป็นคุณหนูหรือบ่เนาะ หนูนี่ กินก๋วยเตี๋ยวสิบ่ค่อยปรุงเพราะว่าหยัง เพราะว่าหยัง
เอ๊ะกินส้มตำก่อน
ก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บอยู่แล้วเนาะบ่จำเป็นต้องปรุงให้มันเผ็ดมันหยังเนาะ หนูมักแบบนี้ <laughs> เจ้าคือบ่ลากลงไปกินในน้ำไหม เจ้าคือบ่ลากลงไปกินในน้ำ <laughs> สรุปเส้นเบิดเนาะ แต่โครงไก่บ่เบิด เดี๋ยวเราสิเอาเมื่อ กลับเมื่อ ส่วนน้ำมันเบิดได้ของกินเมื่อเป็นพ่วงเดี๋ยวเอ้ยก๋วยเตี๋ยวก็กินเรียบร้อย
กินบ่เบิดก็ยังห่อกลับอีก <laughs> ซุมนี่